เอาสิองค์ลงแล้ว น้ำหวานพิมรา ฟาดเดือดเลิกก็คือเลิก ชาวเน็ตจับโยงรักเก่า เรียกว่าใกล้สิ้นปีแล้ว แต่ความเผือกก็ไม่มีท่าทีจะลดลงเลยเจ้าค่ะ เมื่อมีเรื่องมากระตุกอีกแล้ว เมื่อนักร้องสาวน้ำหวานซาซาหรือน้ำหวานพิมรา ออกมาฟาดเดือดแบบไม่สนใจอากาศบ้านเราเลย โดยเธอโพสต์ว่า จะคุยก็คุยกันไปนะคะ ไม่ต้องใช้แอคหลุมมาด่าว่านะคะ ไม่ได้ยุ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นเด็ดว่า คุยกันเฉพาะธุรกิจจะคอมเมนต์จะอะไรก็ในฐานะเพื่อนไม่ได้ยุ่งนะคะ เลิกกันแล้วเลิกมาเดือนกว่า จะสองเดือนแล้วค่ะ จะคุยกันก็คุยกันไปนะคะ ตามสบาย ขอบคุณนะคะ ว้ายงานนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ชาวเน็ตก็จับโยงไปที่ความรักครั้งเก่า แต่ว่าจะใช่หรือไม่ก็ต้องรอให้สาวน้ำหวานออกมาพูดเองนะคะ